ไม่ใช่แค่การกดชัตเตอร์ แต่เป็นการบันทึกเรื่องราวที่ต้องอาศัยการรอคอย จังหวะเวลา ความพอดี และความลงตัวของธรรมชาติ เพื่อให้ภาพมีเสน่ห์ ทำให้ผู้ที่พบเห็นได้ดื่มด่ำไปกับความงดงามเหล่านั้น มาร่วมถ่ายทอดเรื่องราวธรรมชาติ ผ่านภาพถ่ายของคุณ กับโครงการปลูกจิตสำนึกอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การประกวดภาพถ่าย สัตว์มีค่าป่ามีคุณ ครั้งที่ สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิดรับภาพตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้ รายละเอียดเพิ่มเติมที่ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม ทรูปลูกปัญญา